เนี่ยอันเล็กน่ารักมากเลยดูยังมีรากอยู่ เม็ดบัวนะคะ หวานทุกคน อร่อย ผ่าน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งบัวบานนะคะ เกาะมอญเกาะไผ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือไปดูบัวกันนะคะ ว่า สวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ โอเค งั้นเราไปขึ้นเรือกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตามกันมาเลยไป
มาช่วยกันปลูกครับพวกคนเรือมา ชาวบ้านมา อยู่ในกลุ่มเรือมาช่วยกันปลูก
ถึงแล้วค่ะทุกคน ทะเดทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่ใจกลางทุ่งบัวนะคะเกาะมองเกาะไผ่แล้วนะคะเรียบร้อย ทุกคนลองดูมุมกว้างนะคะ คือ พื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ยจะมีแต่บัวทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ 11:40 ทุกคน แต่
เกือบเที่ยงอะ
มันไม่มีแดด <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะ ปกติเนี่ยเวลาเนี้ยเกือบเที่ยงเนี่ยแดดมันต้องเปรี้ยงมากนะคะแต่คือเนี่ยมันแบบครึ้มๆนะคะ แล้วก็ลมเย็นสบายมากนะคะถือเป็นโชคดีของเรานะคะทุกคน นู่นแม่ไปนู่นแล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะแบบเป็นบัวหมดเลยนะ มาแบบถ่ายรูปมาเซลฟี่มาอะไรกันได้เลยนะคะ ตามกันมาได้นะคะ หรือว่าใครสนใจมาไม่ถูกยังไงนะคะ ถามกันมาได้เลยนะคะ กันยินดีบอกนะคะ ว่ามันอยู่ที่ไหนซอกซอยอะไรยังไงนะคะ หรือง่ายๆนะคะ ทุกคน search Google Map นะคะว่าเกาะมอญเกาะไผ่ก็ได้นะคะ มาง่ายมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่เขาเก็บฝักบัวมาให้นะคะ อันนึงนะคะ เนี่ยอันเล็กน่ารักมากเลยดูยังมีรากอยู่เลย
คือเม็ดบัว
เม็ดบัวนะคะ นี่
ใส่ลง เดี๋ยวปีใหม่จะกลับบ้าน
หวานทุกคน
เหมือนน้ำตาลเลยปะ
ไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่มันก็แบบ อ่อนๆนะคะไม่ได้มัน ถ้าแก่มันจะมันๆไงแต่ว่าอันนี้มันอ่อนมันก็จะแบบหวานๆหน่อยไม่เฝื่อนด้วยนะ อร่อย ผ่าน
ไอ้นี่มันลอยมาเป็น
ถึงแล้วนะคะ วัดพุทธอุทยานธรรมสถานถ้ำเกาะไข่นะคะ เราจะเข้าไปในวัดกันนะคะทุกคนแต่เนื่องจากว่าจะใส่ขาสั้นมานะเดี๋ยวกันเอาเสื้อคัน เราเข้าวัดเราต้องเรียบร้อยนะคะ คือเราอะไม่รู้ไงเราไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะพามาวัดด้วย ตอนนี้เจ้าถิ่นกำลังเห่าต้อนรับเป็นอย่างคึกคัก
เห็นเขาเห็นพวกเดียวกันไงครับ
พวกเดียวกับตากล้องใช่ไหมคะ
อืมอยู่ในปากอะครับ
แรงมากเดี๋ยวนี้ตากล้องแบบ ปากคอเราร้ายนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่กล้านะเดี๋ยวนี้ เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมี พระนะคะอยู่หนึ่งรูปนะคะ ไม่ใช่หนึ่งรูปสิหนึ่งองค์ หนึ่งองค์นะขออภัยนะคะฉันสรรพนามผิด เดี๋ยวเราเข้าไป กราบไหว้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะพักนะคะ กันอยู่ที่ถ้ำหอยนะคะ เป็นถ้ำที่มี เปลือกหอยนะคะ อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นซากหอยนะทุกคน ลองดูนะคะเนี่ย คือเมื่อก่อนอะตรงนี้มันจะเป็นน้ำทะเลนะคะ เป็นน้ำทะเลน้ำเค็มอะมาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นน้ำจืดไปหมดแล้วนะคะ ก็เลย หลงเหลือนะคะ ความเป็น ซากหอยให้เราได้เห็นกันนั่นเองนะคะ ก็จะมีหอยหลายชนิดเลยนะทุกคนที่กันเห็นก็จะมีเป็นหอยอะไรอะหอยแครง หอยแมลงภู่ไหมคะอย่างนี้ <laughs> มีทุกหอยเลยนะคะ เนี่ยทั้งถ้ำเลยนะจะเป็นแบบเนี้ยหมดเลยนะคะ ก็ถึงเรียกว่าเป็นถ้ำหอยนั่นเอง ตอนนี้เราก็กลับขึ้นฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับทริปบึงบัวของเราเป็นยังไงกันบ้างคะที่กันพาไปดูสุดยอดเลยเนาะคือบัวนี่แบบเพียบเลยนะคะเต็มแบบอาณาจักรบัวเลยนะคะใครนะคะที่อยากมานะคะก็ตามกันมาได้เลยสามารถ search Google หรือว่า Google Map ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะตามมาได้นะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะไปที่ไหนกันอีกนะคะก็ติดตามกันได้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน